ชันที่ เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยเหลือแบ่งปันเป็นสถานที่ให้พวกเรามาสร้างความสุขสร้างมิตรภาพมิตรจิตมิตรใจมีให้กันและกันค่ะเพื่อนในห้องนี้นะคะยินดีต้อนรับกันและกันนะคะถ้าใครไม่ยินดีนะไม่ได้อยู่ช่องนี้กันเนาะเพราะเรามาเป็นเพื่อนกันและกันกดติดตามกันและกันแล้วก็ดีเจบังหมัดนะคะนี่ค่ะ กดติดตามดีเจได้เลยเนาะ570ท่านและที่ติดตามดีเจบังหมัดนะคะทุกคนก็มาติดตามของครูกระแตก็กดข้างบนได้เลยนะคะแล้วถ้าใครอยากทำ background แบบนี้ค่ะครูก็ไลฟ์สดอยู่ที่ห้องนะคะห้องของครูกระแตแต่ทำเวลาไลฟ์สดนะคะมันจะมีปุ่มเหมือนไมโครโฟนมีคำว่าเอฟเฟกต์เราเลื่อนๆนะคะแล้วก็มีรูปภาพมี background ที่เราเป็นรูปที่เราถ่ายเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอามาทำเป็น background ได้ค่ะฉะนั้นคนไลฟ์สดคุณจะมีวิธีการมีลูกเล่นอะไรมากมายสมมติว่า ยังไม่สวยยังไม่แต่งหน้าหรืออะไรเขาก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราแบบหน้าเนียนกริบเลยค่ะเขาทำให้พวกเราค่ะมามีปฏิสัมพันธ์มาสนุกสวัสดีค่ะครูนุชนี่ค่ะครูนุชเสื้อสีแดงโปรไฟล์นะคะกดไปที่โปรไฟล์ครูนุชได้เลยค่ะแม่มดนุชนะคะใครสนใจเรื่องของการทำธุรกิจเสริมสวยความงามไปดูที่โปรไฟล์มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเพิ่มเพื่อนซึ่งกันและกันได้ค่ะระหว่างนี้ก็แชร์ลงกลุ่มต่างๆแล้วก็เคาะหัวใจอย่างนี้ค่ะเป็นคะแนนนะคะที่ TikTok ให้คุณนะคะไม่ได้ให้ครูกระแตนะให้คุณค่ะเคาะหัวใจเคาะไปที่จอโทรศัพท์อะค่ะแล้วก็จะขึ้นรูปหัวใจกดรัวๆเหมือนการเล่นเกมอย่างเงี้ยค่ะสนุกสนุกอย่างเงี้ยค่ะมาแบบฝึกเขาเรียกฝึกปลายนิ้วของเราให้แข็งแรงฝึกสมาธิเราด้วยค่ะว่าเฮ้ยเราจะเคาะได้ถึงขีดที่เขากำหนดไหมอย่างเงี้ยค่ะสักประมาณ100ประมาณ 50-60 ประมาณนี้ค่ะแต่โดยสถิติครูกระแตนะเคาะได้เป็นหลักพันเลยนะคะใครอยากจะทำลายสถิติของครูกระแตนะคะทำได้เลยค่ะระหว่าง ฟังไลฟ์สดเนี้ยเคาะไปอย่างเงี้ยค่ะโอ้ 1.1K ถ้าครูจำไม่ผิดนะคะล่าสุดที่ครูทำสถิติได้เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเสียงชัดเจนมากค่ะฝนนั้นเนี่ยเห็นไหมคะกดติดตามกันและกันกดติดตามกันและกันถ้าใครอยากได้ เอฟเฟกต์ใครอยากได้รูปภาพใครอยากได้เทคนิคนะคะกิฟนะคะกิฟค่ะคนใหม่ค่ะหัดเล่นเดี๋ยวขอดูกิฟก่อนเดี๋ยวครูกระแตกิฟอ่ะทุกคนกิฟเสื้อผ้าน้องนะคะสวยแล้วก็เทคนิคสาระออกแบบตัดเย็บโอเคเนี่ยใครอยากได้เทคนิคเรื่องเสื้อผ้ากิฟอย่าลืมติดตามครูกระแตนะคะกดที่โปรไฟล์กระดิ่งสนใจเรื่องของสุขภาพความงามทักครูกระแตมาได้เลยอยู่ในลิงก์นะคะดูที่โปรไฟล์ได้เลยค่ะสอนออนไลน์แล้วก็ต่อยอดธุรกิจช่องนี้ค่ะให้ทุกคนมาเป็นเพื่อนซึ่งกันและกันแล้วก็ระหว่างฟังไลฟ์สดนี้ของครูกระแตทุกคนก็จะได้เทคนิคไปต่อเนื่องและทุก